คู่ เล่นคู่
เชิญเพื่อน
เล่นคู่เชิญเพื่อน แล้วก็เชิญไอ้เดียเข้ามา
โอเคมาละ ชื่อกูอาจจะเด่นไปนิดนึง เออไม่ไอจริงมันโคตรเด่นเลย
เชิญไอเดียเข้ามา กดเลย
กดดิ
เริ่มเลย
มาจะไป drop ลงไงอะ
เอาเป็นว่า แล้วแต่มึง แล้วแต่มึงเลย
โอเค
กูอยากจะดูสถานการณ์เว้ย กูอยากจะโดดมั่วๆ แล้วก็ลงไปตายงงๆ
อ๋อ
แล้วก็ร้องขอความช่วยเหลืออย่างน่าอนาถ
<laughs> เกินไป
ช่วยด้วย ช่วยด้วย help me help me หลังจากที่กูไม่ได้กลับมาเล่น Free Fire นานมาก
อ่านับ
ของหมด โอ้โห ใครตั้งวะ
อ่านับ
โอ้ ของหมดอีกแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ เข้าไปเล่นกันนะ
หมดหมดเลย นี่
เข้าไปเล่นกันเลยเว้ย เรียกได้ สู้ยังมีสไตล์ สุดยอดไปเลย
สู้ยังมีสไตล์
ใช่ สู้ยังมีสไตล์
สู้แล้วตายใช่
เออ คนละ คน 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 คนละอันแหละ
ตายใหม่สู้แล้วตาย
กูจะลงที่เขตเพาะปลูก กูอยากมี กูอยากเจอคน ถึงกูจะฝีมือกากเลย
อยาก เจอคนไม่ไปตรงนู้นนะไปช่างเถอะ
ไม่ไม่เอาตรงนี้เลยแหละ เอาตรงนี้นี่แหละ
โอเค กลับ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 ลำ กลับลำปั๊บ ปึ๊บ เย็ด เคพ่อปู่
จะตามฉันมาเลยเดีย
เอาดิอยู่ด้วยกันอะ
ไม่มีคนว่ะ เจ๋ง
ตรงนั้นมีเอ่อตู้ขายของอัตโนมัติด้วย
เฮ้ยมีอยู่นิดคนเดียวคนเดียว
ฝากซื้อของมีเหรียญปะ
ไม่มีอ่ะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ตอนนี้เก็บปืนก่อน เก็บปืนก่อน
เนี่ยได้มีปลาใช่
มีมีเอ้ยนี่ไงตู้
ใช่ไงวะ
ตู้ซื้อของอัตโนมัติไม่มีเหรียญ
เฮ้ยเขายิงกันแล้วอ่ะ เขายิงอะไร เขายิงมึงเหรอ
ไม่ไม่กูยังปลอดภัยดี กูยังอยู่ดี
แต่เขาหันอ้อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว เอ้าอยู่ในอยู่ใกล้ๆมึงเลยเนี่ย
โอ้ เออ ใกล้ๆกูอะ สาธุอย่าให้มันมายิงกูเหอะ กูขอร้อง
เฮ้ยปลาไม่โดน
อย่าให้มันมายิงกู เดีย
ปลามีไม่โดนนี่
เออกระตุก
มันทำอะไรกูไม่ได้เหมือนกันอะ ปลามีไม่โดนนะ มีปืนป่ะมีปืนป่ะกูมีแค่มีปลาแล้วมีปลากูก็หมดละ ข้างบนมีปืน ไม่มีอ่ะอ๋อมีอยู่ขอบคุณ
โอ้ย
อ้าวเอา
กูล้ม
ปุ๊บ มา
บายบาย กู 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 กูไปแล้ว ไอ้เหี้ย
มากูคือคนที่ไม่มี skin ปืนฮะ และกูไม่สู้ด้วยกูหนี อ้าวเขาขับรถตามอู้
โอ้เขาเขาเขาโอ้โหเขาโหดมาก เขาโหดมาก
โว้
โปเป้า <laughs> นี่มึงปล่อยกูตรงนี้เลยเหรอ
ว่าย
เออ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 
ไม่มีปืนอ่ะ
คนมันเยอะมากเลยนะฮะ
มีแต่มีดอ่ะอ่าไม่มีปืน
อ้าว ไอเดียล้ม
มีแต่มีดไม่มีปืนอ่ะ
<coughs> เออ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 กูอยู่ข้างบนเฮ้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  อ้าวอ้าวมึงยิงกันตายตรงนั้นเลยเฮ้เฮ้กูจะรอลงไปตอนพวกมึงไปกันหมด เฮ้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  เออเออมึงหมอบมึงมึงอยู่ตรงไหนตรงนี้อ้ายแม่งเห็นกูไอ้เหี้ย
เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็น
เห็นกูเห็นกูก็ขึ้นมาไม่ได้หรอกอ่าฮ่าฮ่าฮ่าเห็นกูก็ขึ้นมาไม่ได้หรอกเว้ย นอนรอไอ้เหี้ยนอนรอ จะรอยิงกูอย่างเดียวเลยหมอนั่น
อ่าฮะ
เชี่ยเชี่ยมาก
ทวี
มันทำอะไรกูไม่ได้หรอก
ทวี
นอกจากมึงจะขึ้นไปบนเขานั่นแล้วก็ยิงกู เฮ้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 
อืม
โอ้
กา
โหผมโอ้ย
อ่าหัว
เฮ้ย
อืม
มึงยิงกูได้ไง
เขาเห็นมึงไง
เฮ้ยมันจะแม่นเกินไปแล้ว โอ้โหรับไม่ได้ <laughs>